โอ้ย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  น่ารักแต่เบิ่งมันขอพุ่นน่ะเอาให้เอา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดเห็นใจเข้าสวนยางเจอหมาหิวโซยืนสองขายกมือไหว้ขอข้าวกินประทังชีวิตกลายเป็นเรื่องราวสุดน่าเอ็นดูปนความน่าสงสารของเจ้าตูบตัวหนึ่งหลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อหมอนฟักทองหมอนมงคลคุณรุ่งได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ขณะเข้าสวนยางไปเจอน้องหมามาขอข้าวกินโดยทำท่าทางยืนสองขายกมือไหว้อย่างน่าเห็นใจก่อนจะทราบเรื่องว่าเจ้าตูบตัวดังกล่าวเคยเป็นหมาของคนกรีดยางสวนข้างๆพอย้ายกลับไปอยู่บ้านไม่ยอมเอาหมาไปด้วยปล่อยให้น้องหมาหากินข้าวเองด้วยการขอข้าวจากคนที่เข้ามาในสวนพอได้ยินเสียงรถก็จะวิ่งไปขอข้าวจากทุกคนอย่างในภาพโดยผู้ใช้เฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้เข้าสวนมาเจอน้องหมาขอข้าวกินน่าสงสารเด้หมาที่คนกรีดยางสวนข้างๆเอามาเลี้ยงไว้พอไม่กรีดยางกลับไปอยู่บ้านไม่เอาหมาไปด้วยปล่อยให้น้องหาขอกินเวลามีคนเข้าสวนมานางได้ยินเสียงรถเข้าสวนไหนนางก็วิ่งไปขอทุกคนเลยขณะเดียวกันหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ลงในโลกออนไลน์ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นเอ็นดูในความฉลาดของเจ้าตูบกันเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันมีบางคนอยากให้ผู้ใจบุญเข้ามารับน้องไปดูแลดีกว่าจะมาวิ่งขออาหารจากชาวบ้านแบบนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ
โอ้ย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  น่ารักแต่เบิ่งมันขอพุ่นน่ะเอาให้เอา โอ้ย โอ้ยบ่ลงเลยบ่ลงเลยมือเพิ่นน่ะ โอ้ยล่ะ โอ้ยกี้บ่อันนี้มันชื่อว่าจังไดนี่โอ้ยหวัดดีหวัดดีโอ้ยคำบักใหญ่เอาไปได้บ่บัดนี้
ขาดที่ไหน
เออ
เราจะคุย
เอาไปใส่ เอาไปใส่บัดนี้เอาไปกินใส่
เอาไปกินหมอหาไปไปลูกนี่ไง
เออ เงินมันอยู่ใส่เลย
ไปกินได้มีเลยหาไปเลยนะโอ้ปุ้งไปตลอดเลย
เออ คำบักใหญ่นึงโอ้ยอิ่มได้หลายมื้อเลย เออยังหันหน้ามาเบิ่ง